พาพี่น้องมาเบิ่งสวนมะม่วงครับ มาเบิ่ง มาเบิ่ง โล่งปานนี่ ฮ้อนปานนี่ มันใหญ่ได้จั่งใดครับ เจ้าว่า ครับ เบิ่ง เบิ่งสภาพภูมิประเทศครับ สวนมะม่วงเอ้ยพี่น้อง เบิ่งเอา โอ้ เขาเจ้าใส่ยาฆ่าหญ้าเลยวะ เบิ่งเอาโลด เบิ่งสภาพภูมิประเทศครับ ปลูกได้ยังไงครับ บ่มีฝนครับ ขนาดบ้านเฮาประเทศเฮาฝนดีๆ ก็ยังปลูกยาก นี่ครับ เขาเจ้าเพิ่นใส่น้ำหยดครับ นี่ใส่น้ำหยด เห็นละ ใช้น้ำหยดครับ ประหยัดน้ำครับ ปลูกหยังก็งาม ปุ๋ยก็ให้มานำน้ำนะครับ พวกปุ๋ยพวกอาหารเสริมมานำน้ำเบิด บ่ต้องเฮ็ดหยังครับ ปลูกไว้แล้วก็กดโทรศัพท์ ให้น้ำให้หยัง กดโทรศัพท์เปิดปิดน้ำสบาย หญ้าก็กำจัดหญ้าก็ใส่คนดู ผู้ใดคนหน่อยก็ สวนใดคนหน่อยก็ใส่ยาครับ สวนใดคนหลาย คนงานหลายก็มาถอนเอาครับ นะครับ มะม่วงนี่น่าจะเป็น เคยเบิ่งในคลิปเป็นแอปเปิล มะม่วงแอปเปิลหรือเปล่า ไม่รู้ จำไม่ได้ เบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ย คัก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 